FC ไม่ใช่ละครสั้นนี่ วันนี้เรานะคะจะมาใช้ชีวิตด้วยสีส้มหนึ่งวันยูฮู เย้ ยูฮูเย้ยูฮูเย้ มากันค่ะทุกคน ป่ะ วันนี้นะคะเราต้องใช้แต่ของสีส้มนะคะ แม้จะทำอะไรมันต้องสีส้มให้หมด อันนี้ รถยังไม่ได้เป็นสีส้มเลยเราถูกไม่ได้ชึบ ถูกแต่ข้างในรถแล้วกันถ้างั้นไปเปลี่ยนสีส้มเดี๋ยวนี้เลยวันนี้เราจะ ถูกแต่สีส้มนะคะทุกคน โบขนาดโบก็ต้องสีส้มนะคะทุกคน ได้ ใช่ สีส้มเลยสีส้ม แบบไหนดี สีส้มแบบนี้ละกันนะเดีย เสร็จแล้ว สีส้มทั้งคันเลยอะ โอ้ย ไป ไปดูไป หาอะไร ที่สีส้มเล่นดีกว่า บาเข็ดที่ เดินวนทำไมเนี่ย เสร็จแล้วรถสีส้มของเรา เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะ นี่ติดสติกเกอร์มาอย่างแน่นละเอียด ดูสิไม่มีตรงไหนแบบไม่ติดไม่ละเอียดเลยเอ้ยตรงนี้สิ นี่ติดไม่ละเอียดอะ โอ้โห เหนื่อยใจจังเลย อืม วันนี้เราจะทำให้ต้นไม้เป็นสีส้มนะคะ มา วันทูสีจงเป็นสีส้มทู ยูฮูนี่เป็นไงล่ะ สีส้มมากเลยต้นไม้เนี่ย ทุกต้นไม้เลยที่เป็นสีส้มเนี่ยพอฉันเสกเองล่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะไปชมดอกไม้ที่มีแต่สีส้มกันค่ะ ดูสิต้นไม้ยังสีส้ม สีส้มเกือบถึงเมืองเสียดายจัง น้ำทะเลไม่ได้เป็นสีส้ม อะจุยโอ้โหเกือบขึ้นมาได้ รถยังไม่เป็นอะไรเลยทุกคนดูดิ เห็นไหมรถยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย แปลว่าเช็คมาดินดีดีแน่เลยเนี่ย อึบไป ขึ้นไปตรงนี้ระวังด้วยนะคะทุกคน ต้องมีใบขับขี่นะ ไม่งั้นโดนตำรวจจับแน่ๆโอ้ยรถ รถต้องเติมการเติมน้ำมันเนี่ยทุกคน โอ้ยรถติดอะไรไม่ติดอะไรกลางทางเนี่ย เดี๋ยวพักรถก่อนทุกคน โอ้เหนื่อยใจ ดูสิ รถอะไรเนี่ย วันนี้สงสัยก็ต้องเดินกันแล้ว เฮ้ยดูรถก่อนข้ามถนน ชึบไปเดิน อึบอืมไป ไปไหนดีล่ะทีนี้นั่น ธนาคาร นี่น่ะ ดูสิเมืองสีส้มไปหมดเลยดูจากแผนที่นะ อืม ถ้างั้น เราไปกินข้าวกันเถอะ หิวละ ข้าวต้องเป็นสีส้มนะคะทุกคน ฮึบ ถึงแล้ว ทำกับข้าวกัน กระทะก็ต้องสีส้ม <laughs> วันนี้ทุกคนบอกกันหน่อยนะว่าเราพูดสีส้มกี่คลิป กี่ เออกี่ครั้งแล้วเม้นมาหน่อยนะ อืมดูสิน่ากินมากเลยถ้างั้นกินเลยดีกว่าค่ะทุกคน ดูสิไข่ดาวสีส้ม น้ำซุปสีส้ม โอ้เยอะมากเลยกินดีกว่า หั่นไข่ดาวก็ อืมอร่อยนะเนี่ย มันจะอร่อยเป็นไหนกันเนี่ย เฮ้ยของสีส้มมันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กินอิ่มแล้ว ทำ ทำอะไรต่อดีนะ อืม ทำอะไรต่อดีเนี่ย รถก็รอซ่อมอยู่ รอหน่อยละ นี่เสร็จแล้วนี่ โอ้รถนี่มาพอดีเลย ระวังโดนรถชนนะคะเพื่อนๆ หันซ้ายหันขวาไม่มีไป ไปเอารถกันค่ะทุกคน ไป อือหือ ดูที่สนามเด็กเล่นหญ้าเยอะสุดแล้วเนี่ยสีส้มแป๊ดเลย อืม รถกระบะนี่ อยากขึ้นจัง ขึ้นหน่อยค่ะ ใหม่ โอ้ย ใจร้ายชะมัด นี่ไงรถได้แล้ว ฮึฮึไปขับรถกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยทุกคน ทำไงอะ โอ้ได้แล้วได้แล้วโอ้โหทุกคน คือแบบเราไม่ค่อยชินแล้วอะทุกคน ไปใกล้ถึงบ้านแล้ว จอด จอดหน่อยสิ อยู่ไหนวะปุ่ม เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยสงสัยต้องเปิดแล้วทุกคน โอ้โห ปุ่มอยู่นี่นี่เองก็ไปอยู่อะไรซะสูงเชียว เฮ้ย อือหือแล้วป้าก็มาเดินไม่ดูตามมาตาเรือเลย อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย แล้วป้าคนนี้อีก ฉันเหนื่อย ไปดีกว่า อือหือ เสื้อสีส้ม ใครเขาตากเสื้อสีส้มกันเนี่ย เฮ้ย บ้านนี้ตากเสื้อทั้งวันทั้งคืนเลยหรือไง ขึ้นไปดูหน่อยดีกว่า ทำไมถึงตากทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ อึ๊บ อึ๊บ ใช้เครื่องนี้ โอ้โห ดูสิ เสื้อเต็มเลย อืม แอบขึ้นไปบนหลังคาบ้านดีกว่าชึบ อื้อ เป็นไง ขึ้นได้แล้วไปเหยียบหลังคาเขาเยี่ยม จึ๊บ นี่ นั่น พี่ต่อย อึ๊บ ชึบ ทุกคนนี่เป็นด่าน ออปปี้นะคะ อึ๊บ ทึบ แล้วก็จึกกุยจึกกุย เฮ้ยทุกคนเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเนี่ย โอ้ย ไปนอนดีกว่า โอ้ เล่นเกมดีกว่า วันนี้ฉันก็จะไปย้อมรถกันต่อเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของฉัน เดี๋ยววันนี้ต้องไปเอารถมอเตอร์ไซค์ให้น้องไม้นะ อืม อันนี้ไม่รถของพี่ไม่ใช่รถของน้องไม้นะ โอ้ อะไรเนี่ย นี่รถสีส้มแบดเลยเห็นไหม ได้ข่าวว่า น้องไม้ทำคลิปเกี่ยวกับ รถสีส้มโอ้ยตุยเย่ โอ้ยขับรถไม่เป็นน่ะนะ จะทำไงได้อะ ไปเถอะ นี่เดี๋ยวขับรถให้ดูเมามันเลย นี่เป็นไงล่ะ โอ้ยเดี๋ยวเข้าท่อจนได้ เห็นไหมมุมนี้สะดวกสบายกว่าตั้งเยอะแน่ โอเค รถของน้องอยู่ที่ ร้านชูชินะ นั่น ตรงนั้นไปโอ้โหไปเก็บไม่ได้ด้วย ไปทางนี้ไม่ได้ อยากรู้เหมือนกัน เอ๊ฉันก็งง ว่าทำไมถึงไปไม่ได้ นี้ไงโอ้โหดูสิ รถแบบ เป็นมอเตอร์ไซค์แท้จริงเลยขับก็ไม่ค่อยเก่งหรอกรถนี้ ดู ที่นั่นอยู่ข้างหน้าด้วย ทรงตัวเป็นอยู่นิดหน่อยอึบโห โอเคเดี๋ยวจะขับมันๆให้ดูเลย อืบโอ้โห แล้วป้าแคทที่ก็เดินไม่ดูตามมาตาเรือเลยเหมือนเดิมเลยนะ เฮ้ย เหนื่อย ไปขับไม่เป็นเลย รถก็สตาร์ทยาก รถมิวเนี่ยโอ้โห รถน้องไม้เออพูดผิด มิวเฉย อึบจี รถสีส้มสีสวยเลย นี่โอ้ยสีแดงปะ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยถ้าเอาสีแดงนี่น้องมิวต้องโกรธหนักแน่ๆชึบไป นี่ต้องสีส้มแบบนี้ น้องมิวถึงจะเอ้ยน้องมาเอ้ยโอ้โหพูดผิดหลายรอบมากเลยเนี่ย แม่ก็ตั้งแม่ไม้ก็ตั้งชื่อว่าไม้นะ ไม่สงสารคนที่พูดเลยโอ๊ย ทางนี้มันแบบ มันแบบมันสกปรกยังไงไม่รู้เนี่ย แบบขับรถไม่เป็นหรือเปล่าฉัน เดี๋ยวเอารถไปคืนนางก่อน ขับไม่เป็นจริงรถก็สตาร์ทยากเหมือนเหมือนกันเนี่ย นั่นไป ถึงแล้วกว่าจะถึง อย่างนานเลย เฮ้ย กลับบ้านไปนอนก่อนนะ มา ชึบ บายบาย ฝาก นี่ซื้ออาหารแมวมาฝากด้วย ชึบ โอเค ไปแล้ว บายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะจ้า เฮ้ย เหนื่อยแล้ว ไปนอนดีกว่า โอ้ย ไปนอนแล้ว ไปนอนเถอะโบ ไป นอน นอน กัน